อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอความรักความเมตตาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องครับที่รับชมรับฟัง TurbineChannel ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันอาทิตย์นะครับที่ 18 เมษายน 2564 นะครับหรือว่าตรงกับวันที่ 6 ในเดือนรอมฎอนนะครับฮิจเราะห์ศักราช 1442 นะครับ ก็ วันนี้เราก็จัดกันที่เดิมนะครับที่ Turbine สตูดิโอนะครับอยู่ที่บึงแตงโมนะครับซึ่งบริหารงานโดยคุณอามีนุตะโยธินนะครับซึ่งท่านเป็นเจ้าของฟาร์มมาดีนะนะครับรวมถึง ร้าน ซีเฮาส์นะครับที่อยู่ตรงหนองจอกนี้ด้วยนะครับรวมถึงกิจการ อีกหลายอย่างที่ราชบุรีนะครับซึ่งมีโรงไก่อยู่จำนวนมากมายท่านก็ได้ให้เกียรตินะเรามาที่ Turbine นะครับ Turbine สตูดิโอนะครับอยู่ที่บึงแตงโมนั่นเองนะครับก็คืออยู่ที่มิตรไมตรีซอย 12 นะครับวิ่งมาสุดซอยเลยนะครับแล้วก็ พอสุดถนนปูนก็วิ่งมาตามถนนลูกรังนะครับแต่ลูกรังดีแล้วนะครับก็วิ่งมาตามคลองนะครับอีกสักพักหนึ่งก็จะเจอนะครับ ที่ Turbine แห่งนี้นะครับยินดีนะครับต้อนรับนะครับทุกท่านที่จะได้มา ร่วม กัน และมาร่วมเยี่ยมชม สตูดิโอของเรานะครับ ครับวันนี้นะครับก็ขอนะครับก็ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่ให้เราได้ พบกันนะและให้เราได้อยู่และมีลมหายใจมาพบกันจนถึงวันนี้นะครับช่วงนี้นะครับอย่างที่เรียนให้ทราบว่าเป็นช่วงสถานการณ์โควิดนะครับซึ่งเราต้องป้องกันตัวเองนะครับจะไปไหนก็แล้วแต่แม้กระทั่งคนที่จะกลับมาจากต่างจังหวัดนะครับที่ไปเยี่ยมญาติพี่น้องหรือไปทำภารกิจนะครับท่านไปตามจังหวัดที่เขาลงรายการไว้ว่าถ้าไปจังหวัดนี้ต้องกักตัวเท่านี้นะครับขอให้ท่านทำตามนะครับเพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่ดีนะครับมันจะทำให้ไม่ลุกลามไปนะครับตอนนี้ท่านก็ได้รับข่าวจาก ตาม สถานีหรือทีวีวิทยุต่างๆก็บอกกันแล้วว่าเราอยากจะร่วมด้วยช่วยกันนะครับบอกว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญนะครับไม่ว่าเราจะไป ที่ไหนก็แล้วแต่เราควรป้องกันตัวเองให้มากที่สุดเพราะตอนนี้ มันมาครั้งที่3แล้วนะครับก็เข้าเซเว่นนะครับเขาก็มีนะมีเจลให้นะครับมีสแกนมืออันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะที่ทำให้เราได้รู้ว่าการที่เราจะต้องป้องกันเป็นอย่างไรบ้างนะครับยิ่งเราไปต่างจังหวัดมานะครับอย่างที่พูดว่าก็ ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปไหนก็อาจจะไปตรวจนะสำรวจตัวเองครับวันนี้ทาง Facebook หรือว่าตาม รายการต่างๆสถานีต่างๆเขาจะแจ้งอยู่แล้วนะครับว่าวิธีการดูนะครับข้อมูลที่จะทำให้รู้ว่าเรานั้นเป็น หรือว่าติดโควิดนั้นอย่างไรบ้างนะก็อยากจะฝากพี่น้องนะครับทุกท่านนะครับที่ท่านเห็นบนจอเมื่อกี้นี้ก็คืออย่างที่ได้ทราบว่าช่วงนี้นะฮะก็ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งครับที่เราสูญเสียนะครับบุคคลสำคัญในวงการมุสลิมเราไปนะครับก็คือท่านดาโตะจูมัดอาดัมนะครับซึ่งท่านอายุได้65 ปีแล้วนะครับ ซึ่งท่านเป็นประธานมูลนิธินะครับเพื่อภราดรภาพนะฮะและยังเป็น ประธานของโรงเรียนอิสลามพัฒนานะครับไอ้ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็นเมื่อวานเนี่ยเป็นบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปลงนะครับลงภาพเอาลงภาพสุดท้ายนะครับที่ท่านจะเห็นนะภาพสุดท้ายก็จะเป็นภาพของ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านดาโตะมูฮัมหมัดอาดัมนี่ฮะนี่ก็คือที่นี่เนี่ยก็คืออยู่ที่แหลมพันวานะครับจังหวัดภูเก็ตนั่นเองนะซึ่งผมนะได้เคยไปเยี่ยมเยียนสถานที่ไปแล้วนี้นะครับ ก็นักเรียนนะเป็นนักเรียนที่ มีถูกการอบรมที่ดีนะครับแล้วก็มีการที่ต้อนรับสมมติว่าแขกผู้มีเกียรติที่จะไปร่วม ที่นั่นนะฮะเขาก็จะมี ทำเป็นคล้ายๆมีคล้ายๆเขาเรียกอะไรฮะเขาเรียกว่าต้อนรับโดยการเล่นลิเกฮูลูสำหรับลิเกเรียบอะไรพวกนี้เป็นทางด้านศาสนานะครับ ต้อนรับเรามีอาหารการกินให้เราพร้อมเลยนะครับแล้วก็ผมก็ได้ ไปมา2 รอบแล้วนะฮะก็คือได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับก็ยังไงนะครับวันนี้นะครับท่านที่ไม่ได้ไปละหมาดนะฮะก็ละหมาดให้ท่านละหมาดให้ท่านด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนที่ท่านไปแล้วนะครับวันนี้ก็จะละหมาดกันนะครับตั้ง ท่านเสียนะครับเวลา 17 นาฬิกาหรือก็ว่า 7:30 น.หรือว่าโมงครึ่งเช้านะ1 โมงเช้านะครับ แล้วก็ด้วยอาการที่ว่าท่านเป็นลมนะครับซึ่งเราจะละหมาดวันนี้เหมือนกันนะฮะแต่ว่าหลังละหมาดอัสรีนะฮะที่มัสยิดนูรุนอิสลามียะห์นะครับบ้านแหลมพันวา นะครับแล้วก็จะไปเมื่อละหมาดเสร็จแล้วนะฮะก็จะอำละมายัดนะฮะไป ฝังที่กุโบสอ่าวมะขามนะฮะก็อยู่ที่ ใกล้ๆแหลมพันวาภูเก็ตนั่นเองนะครับก็ถ้าท่านไม่ได้ไปก็ละหมาดฮายัตให้กันนะครับส่วนท่านไปก็มีนะครับมีสมาชิกของชมรมช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสหรือ MSS นะฮะได้เดินทางไป แล้วบางส่วนนะฮะก็ได้ถ่ายรูปมาให้ดู บนเครื่องบินนะฮะกันบ้างว่ามีคนที่ไปร่วมละหมาดด้วยนะครับส่วนกับผมก็ถ้าอยู่ในกรุงเทพเนี่ยผมไปอยู่แล้วฮะแต่คราวนี้มาต่างจังหวัดเนี่ยเพราะเดี๋ยวคืนนี้มีงาน ที่จะต้องทำงานพิเศษอีกนะฮะก็เลยไม่ได้ไปนะก็ถ้าท่าน พี่น้องท่านนะฮะได้ ชมรับฟังเพจของเราก็ฝากสลามถึงด้วยนะครับฝากสลามถึงด้วยแล้วก็ฝาก ความคิดถึงไปทางญาติพี่น้องแกและฝากขอความแสดงความเสียใจกับครอบครัวท่านด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นบุคคลสำคัญอีกท่านหนึ่งนะฮะที่ได้สูญเสียไปนะครับ ก็ท่านก็ยังมีนะฮะร้านอาหารที่เราอยู่ที่เรามีอยู่ที่เราเคยไปทานกันก็คือ Love and Care อยู่ที่พัฒนาการ 54 นะครับร้านนี้ก็เป็นร้าน ของท่านดาโตะเองนะฮะก็ได้ทำร้านนี้ขึ้นมาแล้วก็เอาเด็กนักเรียนหรือว่านำเด็กนักเรียนจาก สถานที่ที่จะสอนอยู่ที่คลองหนึ่งนะฮะเอามาฝึกนะฮะเอามาฝึกงานเอามาทำงานเอามาเป็นกุ๊กนะฮะจากแรกๆก็อาหารเรายังไม่คุ้นปากตอนนี้นะครับอาหารนะครับอร่อยนะครับแล้วคนก็ไปร่วมงานกันไปร่วมรับประทานกันเยอะมากไปอุดหนุนกันว่าง่ายๆและที่นั่นนะฮะที่ Love and Care นะครับพัฒนาการ 54 ยังมีห้องประชุมนะห้องประชุมกว้างขวางนะจุคนได้ประมาณสัก50 คนน่าจะได้นะครับ แล้วก็มีห้องประชุมด้านนอกนะครับก็เป็นโถงกว้างนะฮะอยู่ทางเข้าเนี่ยก็ประมาณสักเกือบ100 คนได้นะครับเวลาจัดงานใหญ่ๆเนี่ยได้เลยครับงานแต่งหรืองานวาลิมานะครับ งานแต่งงานวาลิมางานประชุมอะไรต่างๆได้เลยนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับที่นั่นนะครับ ก็ อย่างว่านะครับตอนนี้ท่านก็ได้จากเราไปแล้วนะครับก็อยากจะให้นะครับเราที่อยู่ข้างหลังนะฮะเรามีอะไรที่เราสามารถช่วยเขาได้ก็ช่วยกันนะอย่างตัวอย่างเช่น เราอาจจะไปกินใช่ไหมฮะเอาไปช่วยเขาอุดหนุนเมื่อท่านเสียชีวิตไปแล้วนะท่านก็ยังมีครอบครัวที่อยู่ข้างหลังนะฮะในเมื่อเขาเปิดร้านเราก็ไปร่วมช่วยด้วยช่วยกันเนี่ยไปอุดหนุนร้านค้าร้านอาหารแกก็ไม่แพงนะฮะแล้วก็อาหารแกก็ปรับปรุงดีขึ้นอร่อยนะครับร้านอาหารนะห้องแอร์นะครับแล้วก็สวยเหมือนเดิมนะครับปรับปรุงดีขึ้นทุกอย่างเลยฮะก็อยากจะให้นะครับในเมื่อเราจะไม่มีโอกาสได้ช่วยเขาตอนนี้ก็ช่วยลูกๆและหลานเขารวมถึงภรรยาเขาด้วยนะครับที่ร้าน Love and Care นะครับถนนพัฒนาการ 54 อันนี้คือเป็นสาขาที่1นะก็ยังมีสาขาที่2อยู่ที่คลอง1ปทุมธานีนะครับและสาขาอื่นๆอีกนะครับก็ติดตามมาใครสะดวกตรงไหนไปตรงนั้นนะครับก็แล้วบ้านพักแกก็อยู่ตรงบาลากิเวะนะครับก็ตรงถนนคู่ขวานะผมก็เคยได้ไปเยี่ยมเยียนแล้วตรงนั้นก็เป็นบ้านพักอีกหลังหนึ่งซึ่งแกเอาไว้พักผ่อนรวมถึงก็มีลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยก็สอนกันตรงนั้นด้วยนะครับดังนั้นถึงบอกว่าคนดีๆอย่าง ท่านดาโต๊ะ มูฮัมหมัดอาดัมนะฮะก็เป็นคนดีคนหนึ่งนะอัลเลาะห์ตอบแทนนะฮะ ได้ตายในเดือนรอมฎอนนะการเสียชีวิตในเดือนรอมฎอนก็เป็นการเสียชีวิตที่ดีมีค่านะครับเพราะว่าทุกคนทั่วไปก็อย่างที่ทราบอยู่แล้วว่าวันศุกร์ใช่ไหมฮะ เสียชีวิตวันศุกร์นะครับเดือนรอมฎอนนะครับเป็นวันที่ทุกคนเราถือว่าเป็นวันดีนะครับซึ่งอัลเลาะห์ เป็นคนที่เปิดรับหรือว่าอภัยโทษส่วนหนึ่งนะครับก็ ยังไงก็ช่วยกันขอดุอาให้กับท่านนะครับดาโต๊ะมูฮัมหมัดอาดัมกันด้วยนะครับ ก็นะครับก็วันนี้นะครับทางสถานีของเรานะครับก็มีการ จัดกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเมื่อก่อนเป็นวันเสาร์นะอย่างที่แจ้งให้ทราบเดี๋ยวนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่เวลา เที่ยงตรงจนถึง 4 โมงเย็นหรือ 16 นาฬิกานะครับซึ่งรายการของเราก็เป็นรายการที่มีเนื้อหาสาระนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเราทำรายการเนี่ย แตกต่างจากทาง รายการอื่นนิดนึงนะครับอื่นเขาจะเป็นทางด้านรายการศาสนาล้วนๆนะครับทางเราก็อยากจะฉีกแนวออกมานิดนึงให้เป็นรายการแบบคุยกันสบายๆนะครับและมีอะไรก็คุยกันไม่ต้องไป อะไรมากมายเพราะว่ารายการที่นี่ครับ TurbineChannel ของเรานะครับ Turbine สตูดิโอมี2ห้องนะครับอีกห้องหนึ่งตอนนี้ก็ออกรายการอยู่นะครับโดยรายการของ คุณอามีนนะครับ เขาเรียกว่า อามีน ที่เขาทำรายการอยู่กับท่านอิหม่ามยูซุฟแมนมินนะก็คือชื่อรายการอามีนนะครับซึ่งเดี๋ยวอามีนอยู่เป็นสุขนะครับได้ทำกับทางอิหม่ามซบนะครับแล้วก็พรรคพวกกันอีกหลายท่านนะครับที่ ทำรายการอยู่ตอนนี้เรามีอยู่สองห้องนะครับส่วนห้องของเราก็เป็นรายการที่ ทั่วไปนะฮะก็คือไม่มี ทางด้านศาสนามากมายนะแต่ว่าเราจะทำเป็นรายการที่อยู่กับท่านผู้ชมนะครับมีปัญหาอะไรคุยกันมีอะไรให้เราช่วยเหลือทางด้านประชาสัมพันธ์ก็ตามนะไม่ว่างานที่เราจะให้ไปไลฟ์สดต่างๆอะไรตามนะที่เราเคยคุยกันทุกวันอยู่แล้วนะว่าเราจะช่วยกันทางด้านนู้นนะครับส่วนรายการนั้นก็คือเป็นรายการอัลอามีนนะครับที่มีอยู่อีกช่องหนึ่งนะครับ ตอนนี้เรามี2ห้องนะ2ห้องอย่างที่เรียนให้ทราบนะดังนั้นอีกช่องหนึ่งเป็นรายการของอัลอามีนนะซึ่งเป็นของ ฮัจญามีนอยู่เป็นสุขแล้วก็อิหม่ามซบแมนมินนะครับส่วนช่องนี้ครับเป็นช่องอีกช่องหนึ่งของ TurbineChannel นะฮะก็คือทั้งหมดนี้ก็อยู่ ในสตูดิโอเดียวกันก็คือ Turbine สตูดิโอนะของคุณอามีนนุตตะโยธินนั่นเองคือจะแจ้งให้ทราบว่าตรงนี้นะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะใหญ่ ค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมนะครับก็เลยอยากจะฝากเรียนท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับว่าถ้าท่านมีรายการอะไรที่จะมาออกร่วมออกรายการกับเราหรืออยากจะให้เราโฆษณาประชาสัมพันธ์อะไรก็เรียนเชิญได้เลยนะครับหรือว่าท่านอยากจะมาชมรายการนะครับถ้ามากันตอนค่ำๆหน่อยเราก็มีเลี้ยงอาหารละศีลอดนะครับที่นี่นะครับ มีพร้อมเนี่ยที่ว่าจะต้อนรับท่านนะครับก็ มานะครับมาร่วมกันดังนั้นนะครับรายการของเราจะเป็นรายการที่ค่อนข้างจะเป็นในเรื่องของการบันเทิงนิดหนึ่งนะครับรวมแล้วก็รายการที่จะหานะครับงาน ให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รับชมรับฟังยังขาด ที่จะมีงานหรือว่าช่วงนี้อาจจะ ช่วงโควิดหยุดงานไม่รู้จะทำอะไรนะครับทางเรา จะเป็นช่องทางหนึ่งนะที่ให้ท่านนั้นได้ทำงานกันยกตัวอย่างเช่นนะครับทาง สมายเอ็กโพสนะฮะซึ่งเป็นของคุณอาบิดีนบาลังน้อยนะซึ่งจะเป็นผู้ควบคุมรายการของเราเนี่ยนะครับท่านทำรายการนี้อยู่เมื่อกี้ท่านทำรายการเสร็จแล้วท่านออกไปก่อนแล้วท่านจะไปคุยกับทาง บริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งที่จะทำเกี่ยวกับทางด้านต่อเชื่อมโยงกันระหว่างประเทศนะครับซึ่ง ก็ต้องบอกท่านเลยนะครับว่าบริษัทสมายเอ็กโพสนะฮะของคุณอาบิดีนบาลังน้อยนั้นตอนนี้กำลังก้าวไกลและก้าวกระโดดนะครับซึ่งตอนนี้ท่านมีสาขาอยู่ในกรุงเทพ 10 สาขานะฮะแล้วก็มีสาขาต่างจังหวัดอยู่อีกหลายสาขาฮะตอนนี้ท่านก็เลยไม่ค่อยว่างเท่าไหร่แต่ท่านก็ให้เกียรติมาออกรายการแล้วเมื่อเช้าเนี่ยก็คือคุณอาบิดีนบาลังน้อยนะครับซึ่งท่านได้ทำรายการ Smile Export นะครับถามว่า Smile Export มันเป็นอะไรนะครับก็คือว่ามันเป็นการที่เรา จัดส่งคล้ายๆกับที่เขามีอยู่ปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ต่างๆที่เขาส่งกันอยู่นะไลน์ต่างๆนานาฮะแต่ว่าของเราไม่ของเราทำอย่างนั้นแต่ถูกกว่านะครับ ก็อย่างที่แจ้งนะครับว่ามีอะไรที่อยากจะให้เราช่วยเหลือหรือบางคนเนี่ยอาจจะช่วงนี้ไม่ได้ทำงานอยากจะทำอะไรดีนะก็ติดต่อทางเรามาทักทายมาเราในที่เพจ TurbineChannel ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะแจ้งไปว่า ท่านนะฮะจะให้ท่านมาคุยให้ท่านมาปรึกษาหรือไม่งั้นก็โทรหาของคุณอภิดีนบาลังน้อยโดยตรงเลยว่าไอ้ Smile Export เนี่ยมันทำยังไงฮะ มันทำแบบไหนนะครับ ก็มันเหมือนกับที่ผมบอกว่าเป็นการที่ส่งของนะฮะไปต่างประเทศหรือไปในเมืองนะครับปกติเราใช้ ตามร้านค้าที่มันมีอยู่แล้วตอนนี้เพราะเราก็ไม่อยากไปเอ่ยชื่อเขานะฮะก็ไปทำอะไรที่ให้มันเร็วส่งให้เร็วส่งให้ไวแต่ว่าทางของ Smile Export ของเรานั้น เร็วด้วยไวด้วยขั้นตอนน้อยกว่าและข้อสำคัญคือถูกไม่ต้องไปตั้ง ตามปั๊มไปหาที่อยู่ ที่ต้องอยู่ใกล้คนต้องมีคนพลุกพล่านมากไม่ต้องครับเราทำที่หน้าบ้านเราได้เลยค่าใช้จ่ายเราก็น้อยด้วยเราแค่มีกล้อง นะครับกล้อง เครื่องถ่ายเอกสาร พอแล้วครับผมแล้วก็อาจจะมีเครื่องปริ้นเครื่องอะไรนิดหน่อยคอมพิวเตอร์นะมีคอมพิวเตอร์กล้องนี่ยังไม่จำเป็นแล้วเรามีคอมพิวเตอร์เครื่องถ่ายเอกสาร2อย่างพอ นะครับ แล้วท่านก็สามารถจะทำธุรกิจ Smile Export ได้นะครับก็ดีฝากนะครับว่ารายการของเราจะเป็นรายการที่ส่วนมากจะเป็นรายการที่ช่วยเหลือประชาชนหรือช่วยเหลือ ผู้คนผู้รับชมรับฟังที่อยู่ในเพจเรามากกว่านะครับส่วน รายการอื่นๆอย่างเช่นรายการศาสนาเราก็มีอยู่แล้วนะครับซึ่งเราก็แยกกันทำเพื่อจะได้ให้มัน ไม่ไปปนกันแล้วเราก็จะได้แยกกันอย่างชัดเจนนะครับเรื่องศาสนาก็ทำไปอีกห้องหนึ่งส่วนห้องนี้ก็เป็นห้องที่ช่วยเหลือนะครับช่วยเหลือกันแล้วก็มีอะไรคุยกันประชาสัมพันธ์กันนะครับเรายินดีนะครับ ครับนี่คือเป็นหน้าที่ของผู้ควบคุมรายการของเราก็คือคุณอาบิดีนบางหลังน้อยนะครับส่วนคนต่อไปก็คือคุณสิริโยพินโยนะครับก็คือคนนี้ก็คือ มีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็เคยเป็นนักการเมืองมาดังนั้นก็ติดกับชาวบ้านนะฮะทำให้รู้ว่า ชาวบ้านนะเขามีชุมชนเศรษฐกิจชุมชนเป็นยังไงนะครับแล้วสามารถที่จะเอามาออกรายการแล้วมาคุยกันแล้วก็สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นนะอันนี้คือหน้าที่ของคุณสุริโยพินโยนะครับก็อย่างที่แจ้งให้ทราบว่า พิธีกรของเรานั้นมีอยู่5ท่านนะครับหนึ่งก็คือคุณอบิดีนบาลังน้อยนะครับทำเกี่ยวกับรัฐสมัยโทษ2สุโยเป็นโยก็คือทำวิถีชาวบ้านก็คือมีหน้าที่ไปสอบถามแล้วก็เอาชาวบ้านมาออกในรายการแล้วก็ โฆษณาประชาสัมพันธ์สินค้ากันก็ขายกันได้ไปนี่เราก็ช่วยเหลือกันนะครับส่วนคนต่อไปก็คือท่านทนายประกรณ์เนี่ยทนายประกรณ์นี่จะมีความรู้เรื่องกฎหมายชาวบ้านกฎหมายทั่วไปนะเราไม่ต้องเกรงใจท่านนะโทรมาหาท่านเลยปรึกษาท่านเลยหรืออยากจะมาชม ที่รายการก็เข้ามาทักทายกันตัวเป็นๆได้เลยนะครับและแถมแกยัง มีความรู้ รอบรู้เกี่ยวกับทางด้านกฎหมายก่อสร้างด้วยนะครับดังนั้นที่ใครที่สร้างบ้านแล้วโดนผู้รับเหมาหลอกหรือว่าไม่อยากจะโดนหลอกแล้วฟังรายการนี้อยู่ปรึกษาก่อนได้เลยครับก็คือที่ท่านทนายประกรณ์ดำรงศักดิ์ของเรานะครับก็เดี๋ยวจะออกรายการในช่วงต่อไป นะครับส่วนที่ออกไปเมื่อเช้าแล้วก็คือท่านทูตและอดีตท่านทูตสราวุธจันขาวเนี่ยท่านนี้สำคัญมากนะท่านเมื่อก่อนท่านเป็นทูตนะฮะที่ ทำหน้าที่นะครับ สื่อสารระหว่างประเทศไทยกับ ตะวันออกกลางนะครับและก็จากคนไทยที่อยู่ที่นั่นด้วย ให้แกได้ ช่วยเหลือมากมายหรือให้แกช่วยเหลือมากมายนะวันนี้แกก็เลยจะคืนสังคมด้วยการที่แกมาทำรายการนี้เพื่อที่จะให้พวกเรานะครับมีปัญหาเกี่ยวกับต่างประเทศมีปัญหาลูกไปเรียนต่างประเทศแล้ว ไปไม่ได้จะกลับยังไงไปทำฮัจญ์เนี่ยจะไปได้ปีไหนอะไรยังไงนะแกมีความรู้เรื่องนี้มากนะครับรวมถึงเนี่ยแกก็มีสินค้าอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แกก็เป็นสินค้าตัวนี้ตัวที่แกสามารถทำให้คนป่วยนะฮะ อันนี้มันอยู่ที่อัลเลาะห์ให้เลยฮะมันอยู่ที่พระเจ้าด้วยว่าเดินไม่ได้นะครับ กลับมาเดินได้ คล้ายๆกับว่าเป็นอะไรฮะใช้สี่ขาเดินอย่างเงี้ยก็พอกินยาของแกซึ่งแกได้ยาตัวนี้มาจากประเทศนอกเหมือนกันนะหลังจากที่แกได้ศึกษาหรือแกได้เดินทางไปต่างประเทศมากมายแกเลยก็ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องตัวยาแล้วก็แกมั่นใจนะเพราะแกไปถึงท่านทูตแกไม่เอายาที่ว่าไม่ดีหรือไม่มีอย.หรือไม่มีสุ่มสี่สุ่มห้ามาขายและแกยังมี เขาเรียกว่าอะไรมีตัวอย่างให้ดูด้วยว่าคนนี้กินยาของแกแล้วหายนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าจากเดินไม่ได้จากติดเตียงนะครับ มาสุขภาพดีขึ้นแข็งแรงตามลำดับไม่ใช่ว่าติดเตียงแล้วจะเดินได้เลยไม่ใช่ก็คือต้องมีการ ปฐมพยาบาลและกินยาเป็นหลัก เป็นขั้นตอนนะฮะแล้วก็เดินได้ นะแล้วก็สามารถมีชีวิตที่ดีขึ้นแข็งแรงนะฮะนี่คือท่านทูตสราวุธจันทร์ขาวของเราฮะดังนั้นผมเลยเรียนให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทราบว่า รายการของเราเป็นรายการที่ ช่วยเหลือชุมชนช่วยเหลือคนช่วยเหลือสมาชิกเรามากกว่าเนี่ยให้มีรายได้ทำยังไงก็รายได้เรามีอยู่แค่นี้อยากจะมีมากขึ้น นะครับหรือว่า มัสยิดของท่านโรงเรียนของท่าน อยากจะโฆษณาสื่อสารในการจัดงานเราก็ยินดีนะครับอย่างที่บอกว่าเราไม่เคยคิดค่าใช้จ่ายเลยนะครับรวมถึงตามร้านค้าต่างๆที่อยู่ทั้งคู่ซ้ายและคู่ขวานะครับเรายินดีเหมือนเดิมแล้วก็พูดกันทุกอาทิตย์ว่า เรียนเชิญมา ร่วมงานกันเรียนเชิญมา เที่ยวหรือมาเยี่ยมเยียนสถานีกันนะฮะว่าท่านมีร้านอะไรอยากจะให้เราโฆษณาได้เลยนะครับ เรายินดีนะครับที่จะโฆษณาให้คราวนี้มันอยู่ที่ท่านเท่านั้นเองว่าท่านจะทำบุญให้กับเราในส่วนของค่าน้ำค่าไฟ เท่าไหร่เท่านั้นเองนะครับหลังจากที่เราโฆษณาให้ท่านแล้วท่านเห็นแล้วโฆษณาชิ้นนี้ดีเนอะแล้วท่านอยากจะเพิ่มเติมอะไรก็เรียนเชิญเราทำให้ได้นะครับก็อย่างที่บอกว่าการทำงานของสถานีเรานะครับมันมีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายของเรามาจากไหนหนึ่ง ค่า ฝ่ายตัดต่อนะครับค่าน้ำ ค่าไฟนะครับค่าแอร์แล้วก็แล้วต่างๆก็แล้วแต่นะครับซึ่งมันมีค่าใช้จ่ายอยู่ก็ไม่เยอะนะครับเพราะว่าทางคุณอามีนุตโยธินเนี่ยเจ้าของสถานที่เนี่ยเขาเป็นคนที่ใจดีมากเขาอยากช่วยเหลือมุสลิมเขาอยากช่วยเหลือพวกเราคุณมีอะไรเข้ามาทำกันไม่มีอะไรแกจัดให้อย่างห้องเนี่ยนะฮะ บางอามีนนะฮะก็บางอามีนุตโยธินของเรานะครับก็ได้จัด เครื่องส่งห้องส่งให้เราพร้อมเลยนะเรามีหน้าที่ที่จะ มาจัดรายการรวมถึงหาสปอนเซอร์หรือช่วยค่าน้ำค่าไฟเขาเท่านั้นเองนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับคุณอามีนุตโยธินนะครับซึ่งท่านยังเป็นเจ้าของ ฟาร์มมาดีนะฟาร์มอยู่ที่ราชบุรีนะครับมี เป็นล้านๆตัวนะครับมีโรงไก่เป็นพันๆโรงนะครับรวมถึง ทรีเฮาส์นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะมีข่าวดีว่าที่ไอ้ตรง Turbine ตรงนี้หรือว่าบึงแตงโมจะกำลังจะทำนะครับขยายเนื่องจากว่าที่ทรีเฮาส์ ค่อนข้างจะขนาดของร้านเล็กไปนิดนึงแกจะมา ขยายมาทำตรงนี้นะครับแล้วก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายนะครับมีทั้งร้านค้ามีทั้งร้านอาหารจะทำเป็นอีเวนต์ใครอยากจะมาจัดงานแต่งงานประชุมอะไรฮะตอนนี้แกกำลังปรับปรุง สถานที่แห่งนี้อยู่มากมายนะครับก็ขอฝากนะครับกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังว่ารายการของเราเป็นรายการดีอีกรายการหนึ่งที่อยากช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมเรานะครับในอีกส่วนหนึ่งในอีก part หนึ่งเพราะอีก part ทางด้านศาสนาเรามีอยู่แล้วอีกห้องส่งหนึ่งห้องส่งนี้ก็เป็นห้องส่งหนึ่งในส่วนของที่การที่ว่าเราจะช่วยเหลือ มุสลิมเราได้อย่างไรนะครับก็อยากฝากเรียนพี่น้องทุกท่านนะครับว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับคนละแชร์ก็พอแล้วนะเราก็จะได้มีกำลังใจในการทำงานนะครับและหวังว่านะครับท่านที่ชมรายการนี้ช่วยกันบอกต่อกดไลค์กดแชร์แล้วก็อยากจะให้มาเยี่ยมชมรายการกันนะครับและหวังว่าโอกาสต่อไปเราคงจะได้พบกันอีกนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมอุสมานอุ่นแอบนะครับหรือชื่อในเฟซศักดิ์ชัยอุ่นแอบนะครับทักทายกันมาได้นะครับเป็นผู้ดำเนินรายการครับก็ต้องขอกล่าวคำว่าวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์